วินาทีนี้ขอแจ้งเกิดนักแสดงดาวรุ่งเปิดวาร์ป “น้องอิมมี่ อิณญาฏา อยู่รอต” สาวน้อยวัย สิบห้า ปีที่มากความสามารถ พร้อมฝากผลงานภาพยนตร์เรื่องล่าสุด รถทัวร์วีไอผี ที่กำลังเข้าโรงภาพยนตร์ รับบทเป็นขวัญเป็นนักศึกษาในเรื่อง คาแรคเตอร์มีความกล้าๆกลัวๆ คอยห้ามเพื่อน พร้อมเล่าบรรยากาศในกองสนุกมากๆ และบทที่ได้รับก็ค่อนข้างยาก เพราะมีบทที่ดราม่าและเป็นหนังผีด้วย แถมยังได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ในเรื่องนี้อีกด้วย
เธอลิขิต ให้ฉัน
ชื่อเพลงตัวตายตัวแทน เป็นเพลงแรกของน้องอิมมี่ที่ได้มีการถ่ายทำ
ทำได้แค่ฝันแต่ไป ไม่ถึง
เอ็ม วี พร้อมฝากผลงานเพลงและภาพยนตร์รถทัวร์
จุดหมา ย
วี ไอ พีห้ากันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์
เดินมาด้วยกัน
สวัสดีค่ะ อิมมี่ อิณญาฏาค่ะ ปีนี้อายุ สิบห้า ปีค่ะ ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเบญจมาราชูทิศจังหวัดจันทบุรีค่ะ
อะไรอะครับ
รับบทเป็นขวัญค่ะ เป็นนักศึกษาในเรื่อง ขวัญจะเป็นเหมือนเป็น feel แบบกล้าๆ แต่ว่า กลัวอยู่ มีความกลัวอยู่บ้างค่ะ จะเป็นแบบคอยห้ามเพื่อน คอยอะไรอย่างนี้มากกว่า สนุกมากค่ะ พี่ทุกคนก็คือเต็มที่ตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆเลยค่ะ แล้วก็ทุกคนแบบ คือทุกคนเต็มที่หมดเลยมันเลยทำให้กองแบบสนุก ทุกคนไม่มีแบบอ่อมเลย ทุกคน energy เยอะมาก
ยากไหมครับ
จริงๆก็ยากอยู่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นหนังแบบดราม่าค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นหนังผี เตรียมตัวตั้งแต่ได้บทมาแรกๆเลยค่ะ บทหนามาก ก็เลยแบบตั้งใจอ่านตั้งแต่หน้าแรกยันหน้าสุดท้ายแบบภายในแบบไม่กี่วันเลยค่ะ
เห็นว่าเรื่องนี้เราร้องเพลงประกอบด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ร้องเพลงประกอบด้วย
เป็นเพลงอะไรยังไงบ้างครับ
เพลงตัวตายตัวแทนค่ะ ก็คือเป็นเพลงแรกในชีวิตหนูเลยที่ทำ เอ็ม วี ตั้งใจมากๆค่ะ เพื่อให้มันออกมาดีแล้วก็ถ่าย เอ็ม วี แล้วด้วย มีผลงานซีรีส์มาก่อนค่ะ แต่ว่าเหมือนยังไม่ on air ค่ะ แล้วก็มีถ่ายแบบค่ะ ค่ะทำงานตรงนี้ก็ต้องใช้เวลา มากพอสมควรค่ะ ในการอ่านบทอ่านอะไร ก็จะตั้งใจเรียนในห้องมากกว่า เพราะว่าเราไม่มีเวลาไปเรียนพิเศษเหมือนคนอื่น ก็จะตั้งใจเรียนทีเดียวในห้องไปเลย ค่ะ ก็ฉายทุกโรงภาพยนตร์นะคะ ในวันที่ ห้า กันยายนค่ะ สนุกจริงๆ อยากให้ทุกคนติดตามจริงๆค่ะ ติดตามกันนะคะ ค่ะ เอ็ม วี นะคะ เพลงตัวตายตัวแทนนะคะ ติดตามได้ที่ YouTube นะคะ ช่องทางเดียวกับการออก teaser ของหนังเลยนะคะ search ได้เลยนะคะ ว่าชื่อเพลงตัวตายตัวแทน ฝากติดตามด้วยนะคะ ตั้งใจมากจริงๆ